Start from zero พวกกูเคยเป็นเพลิกไม่เติมกันครั้งละนิดหรอก2 ปีที่แล้วกูก็ทำไม่ดูไปคู but I'm a split ก่อน MRE ใน back
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเปิดกล่อง WarZ อีกแล้วนะครับ ก็จะเปิดกล่องใหม่นะครับ กล่องใหม่ก็มีอยู่ 10 กล่องนะครับ แล้วก็กล่องฟ้า100กล่อง กล่องนี้100กล่องนะครับ กล่องดำ100กล่องนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มที่กล่องดำก่อนเลย ออกมาทีละ20นะครับ เดี๋ยวผมออกมา22ให้มันไม่เป็นเศษนะครับ ที่ผมอยากได้ก็มีนี่นะ ก็นี่ อันนี้ MI 6 SP แล้วก็ VS นะครับ สกามาละ ก็ถือว่าเกลืออยู่นะครับ ผมจะเปิดทีละ5กล่องนะครับ โอ้โห เกลือ เกลือจริงนะครับ ไม่ได้ล้อเล่นนะ ผมเห็นบางคนเขาเปิด30กล่องอ่ะเฮ้ยแล้วเขาได้อ่ะ รอบนี้ออกมา30นะครับ VS โห ขายละเนี่ย ทรงมันขายละ ผมว่ามันต้องมาแน่ คลิปนี้แหละ สการไหนได้อยู่ 2 3 4 5 โอ้โห สงสัยมันต้องไปยิงบอสต่อแล้วเนี่ย ดูทรงเนี่ย โอ้โห ให้ปืนแบบนี้มาเดี๋ยวผมลากยาว9กล่องเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ โอโจด้วย 20 มา 4 5 เฮ้ย มันจะไม่มาจริงๆหรอ พวกซิกพวก IMI ก็ได้ 1 2 3 4 5 มาผมว่าผมต้องนอนเปิดละโอ้โห นอนเปิดมันให้แต่ปืนยิงบอสผมมา เป็นท่ายิงบอสอะท่านอนเนี่ย โอ้โห ยังไม่ได้อะไรเลย 30 ครบ100พอดีนะครับ 5 1 2 3 4 5แต่ผมว่าไม่ใช่ละผมว่าท่านี้แหละท่านอนยิงบอส ท่ากระโดดท่ากระโดดนี่คือท่ายิงสไนนะครับ เอ้ยมันตีเอ้ยได้หลายปืนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ อ่ะเดี๋ยวผมลากยาวเลย10กล่องมา โอ้โห เกลือนะครับ กล่องดำ100กล่องก็ เช่นเคยนะครับ แล้วก็กล่องฟ้า100กล่องนะครับ เดี๋ยวปืนพวกนี้ผมเอาไปยิงบอสให้หมดเลย หามันชอบให้ผม ได้ skin เอ้ยเมื่อกี้ได้นี่นะครับ skin SRG นะครับ ก็ประมาณ50 บาทนะครับ skin นี้ อีก3กล่อง โอเค ไม่มีน้ำหนักนะครับเดี๋ยวเอาไว้ในตัวก่อนว่าได้อะไรบ้าง โอเคต่อไปอีก20นะครับ เอ้ยเดี๋ยวเก็บเกาะกัน มา เอ้ยมันออกยากเหมือนกันนะนี่ รอบนี้เดี๋ยวผมรวดเลยนะครับ10กล่องรวดเลย เนี่ยขอสกาไนท์ฮันนี่ M4 ขอ3อย่างนี้ MI โอเคได้อยู่ MI เฮ้ยผมจะลากยาว10กล่องว่ะ ไซก้านี่มันจะให้ผมไปแคมป์โพสเหรอ ต่อไปอีก20กล่องครับ มาเดี๋ยวผมลากยาว15กล่องเลยมา ได้ซิกนะครับ ตะกี้เห็นอยู่ เฮ้ย ไม่มาจริงเหรอ ถามจริง นี่ก็เยอะแล้วนะ ก็หลายบาทแล้วนะนี่ เมื่อกี้ได้ซิกมากระบอกหนึ่งนะครับ ฮันนี่โอเค อันนี้คือได้ อันนี้คือ100 บาทนะครับ skin นี้ โอเค2 skin นี้150 บาทแล้ว เก็บก่อนนะครับ มาอีก10 กล่องเดี๋ยวผมลากยาวเลย ได้ซิกโอเค อันนี้ก็ประมาณ 11-12 บาทนะครับ ก็ตอนนี้ก็ rate ประมาณ 1.7 นะครับ กล่องถึงประมาณ2 บาทหรือ 1.7 นะครับ แล้วแต่คนจะขายนะ โอเค15 กล่องนี้ผมลากยาวเลย ได้ฮันนี่นะครับแล้วก็อันนี้ประมาณ20 บาทนะครับ ก็ตอนนี้เป็น170ละ แล้วผมเปิด100 กล่องก็ตอนนี้ก็ประมาณน่าจะได้ทุนนะครับ แล้วก็ของพวกนี้ก็น่าจะได้กำไรอยู่ ผมเก็บกัน มา13 กล่องผมลากยาวทีเดียวเลย สกาไนท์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  SP6 สกาไนท์ อ่ะอันนี้ก็อีก20 บาทนะครับ เฮ้ยทำไมมันคาใจอย่างวะ ช่างมัน อ่ะตอนนี้ก็คือ กำไรอันนี้ก็คือ20 บาทนะครับแล้วเราได้ซิกมา2กระบอก MI บอกหนึ่งแล้วก็ฮันนี่ก็บอกหนึ่ง ก็กำไรประมาณ 30-40 แล้วนะครับตอนนี้ มากล่องนี้ผมมี10 กล่องด้วย กล่องละ 1,000 GC ก็ 10,000 GC นะครับ10 กล่อง <coughs> หรือว่าถ้าเป็นเงินนอกก็ประมาณกล่องละ30นะครับที่เขาขายกัน ก็300อ่ะ มา เนี่ยถ้าเกิดได้ เสื้อกางเกง หรืออะไรเนี่ย แถวเนี่ยที่เป็น skin เนี่ยก็คือ คุ้มแล้วนะครับสำหรับ10 กล่อง โอเคเดี๋ยวผมเปิดทีละ5นะครับ อันนี้ใบกันแตกประมาณ เอ้ยใบแตกไม่ใช่ใบกันแตกใบแตกใบนี้ประมาณ120นะครับใบละ120นะครับ โอเคถือว่าได้อยู่นะครับ มาต่อไป กล่องดำอันนี้10 บาทนะครับ ไม่คุ้มนะครับ ยาคาร์บอันนี้ก็ กี่บาทวะ5 บาท ก็300/50นะครับ เก็บไป เก็บใบนี้ไว้5 บาทอีกแล้ว skin ฮันนี่นะครับเดี๋ยวผมแคปจอไว้ก่อน skin ฮันนี่นี้ผมเห็นเขาขายกันน่าจะประมาณ 200-300 บาทนะครับ skin ฮันนี่นี้นะ โอเคตอนนี้เราก็ น่าจะเกือบคุ้มละ แป๊บนึงผมฝากแชทก่อน เดี๋ยวฝากไว้ แชท เพื่อนผมนะครับ โอเคมาต่อ อันนี้ก็คือเราน่าจะเกือบคุ้มแล้วนะครับเกือบคุ้มแล้วนะ ต่อไปเหลืออีก5กล่องนะครับ เนี่ยผมอยากได้เสื้อกับกางเกงอ่ะผมจะไปกดใช้กับรหัสผม ก็คือรหัสนี้นะครับ มา DX กี่บาทวะ ถ้าขายกัน200/50ประมาณ10 บาทนะครับ โอเคเราได้ใบแตกอีกแล้วนะครับอันนี้120นะอันนี้คือ น่าจะคุ้มแล้วนะครับ แต่รอบที่แล้วผมเปิดได้ตู้ผมขายไป450แล้ว3กล่องท้ายมาผมขอ ทำพิธีก่อนโอ้ อยากได้อ่ะเสื้อกับกางเกงอ่ะ เก็บก่อนนะครับของพวกนี้ โอ้ยแล้วใครขับรถมา เฮ้ยเดี๋ยวเป็นบัตรดีแล้วก่อนโอ้โหฮัลโหลครับพี่สวัสดีครับพี่ พี่ชายไปไหนมาครับ โหเขาไม่คุยกับผมอ่ะ โอ้โหดูดิ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเบาเสียงเกมก่อนนะ เปิดเยอะเสียงดังนะครับ มาเหลือ3กล่อง เอ้ยหรือว่า มันเป็นเสื้อนี่เสื้อ Monkey King นะครับเสื้อ Monkey King ก็คือ King Sawyer มา เปิดช่อง King Sawyer ก่อน King Sawyer เปิดนะผมเปิดช่องพี่ชายผมก่อน ลองกดติดตามด้วย นี่นะครับผมกดติดตาม King Sawyer แล้วนะ หวังว่าเขาจะให้ผมนะ นี่ Monkey King แล้วเขาชอบใส่ด้วยเสื้อตัวนี้ทำคลิป 1 2 3เอ้ย ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ครับพี่พี่คิงไม่ใช่ครับ เอา2อันนี้ครับพี่ โอ้โหอันนี้พอเลย ยาฟ้าเนี่ยเอาไปทิ้งเลย เอ้ยไม่ใช่ยาส้มนี่เอาไปทิ้งเลยนะครับ อ่ะ กล่องท้ายนะครับ มาขอเอามือปิดได้ไหม นะผมไม่รู้ว่าได้อะไร แต่ผมปิดแล้ว โอ้โห โอ้โห เย้ย antibiotic โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ใบนี้ก็น่าจะประมาณ 80-90 หรือเปล่า เดี๋ยวผมไปดูนี่ก่อน ที่ครับอะ ที่ครับ ตรงไหนอะ โอ้โห มันต้องใช้ 20 ใบอะ อ๋อ อันนี้คือใช้เงินน้อย แล้ว XP อ่ะ XP เอาจากไหนอ่ะ เฮ้ย skin มาสดะ ใช้เงินเท่าไหร่เนี่ย พันหมื่นแสนล้าน 2 ล้านเหรอ 2M เหรอ ถ้าตีมันจะคุ้มไหมอ่ะ อ๋อ ก็คือถ้าเราจะตีอันไหนแล้วคือ อ๋อ โอเค ผมเข้าใจละ สกา แล้วก็ต้องมีสกาอีก100กระบอก โอเคครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปโพสต์ขายนะครับ <coughs> เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ เดี๋ยวผมลดให้แล้วกัน ถ้ามาจากคลิปผมอะ นะครับ ก็จะมีตามนี้นะ อ่ะ ตอนนี้ผมแคปกัน ตอนนี้ผมก็โพสต์ขายแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็มาเม้นได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมกดไลค์อ่ะ กดหัวใจอ่ะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะเปิดดิส community นะครับสำหรับคนที่อยากเข้ามาเล่นเกมกับผมนะครับ เดี๋ยวผมพาเล่นทุกเกมครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน คลิปนี้ ขอบคุณที่คนที่มาดูคลิปครับผม บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันคลิปหน้า จุ๊บๆ
ทนไม่ไหวเอาจริงๆฉันมันเคยจะ baddie I call you daddy ฉันจะทำให้ nasty เตรียมใจไว้ให้ดี I put you on a sweet dream จะวางใจได้เลยคนดีไม่ต้องทำเป็นเขินแค่หลับตาและปล่อยให้ฉันเป็นคน Fantasy Fantasy เธอก็บอกว่า right on me right.